รู้ไหมครับว่า ชัยภูมิเป็นดินแดนแห่งผ้าไหมลายหมี่คั่นขอนารี ที่มีประวัติยาวนานกว่า สองร้อย ปี ผ้าไหมลายนี้มีต้นกำเนิดจากชาวเวียงจันทร์ที่อพยพมาตั้งถิ่นฐานในชัยภูมิ เมืองเก่าสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ตำนานเล่าว่า การถักทอนี้เริ่มตั้งแต่สมัยพระยาภักดีชุมพล เจ้าเมืองชัยภูมิคนแรก และท้าวบุญมีภรรยาของท่าน ซึ่งได้สอนสตรีชาวบ้านทอผ้าด้วยลวดลายที่โดดเด่น เช่น มีขอ มีคั่น ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเครื่องตักน้ำไม้ไผ่ ความน่าหลงไหลของลายผ้าไม่ได้จบแค่อดีต ทุกวันนี้ยังมีการถ่ายทอดและพัฒนาลวดลายใหม่ๆ อย่างลายขอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรี ที่เติมเต็มเรื่องราวของงานหัตถกรรมอันทรงคุณค่า หากใครหลงไหลในเสน่ห์แบบไทยๆ ผ้าไหมชัยภูมิย่อมเป็นที่ต้องใจ เรื่องน่ารู้ของไทยมีอีกเพียบ กดติดตามไว้ดูได้เลยครับ